ชาแนล แล้วก็อาจารย์แหล่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปอย่างละเอียดมานี่นำพาแฟนคลับแฟนช่องมานำหาพี่น้อง นำหา คุณยายขายไก่พี่น้อง เอฟ ซี คุณยายขายไก่ คนบ้านเพิ่นอยู่แถวนี้ล่ะว่าซั่น พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านดังเบิดตลาดสำเภาพี่น้องดังข้างดังแน่ <coughs> รูปแบบแนวทางของคุณยายครับพี่น้อง เอฟ ซี สามตัวงวดที่ผ่านมาหกศูนย์หกบอกเบิดตลาด พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของคุณยายเพิ่นเขามาหลายงวดแล้วเลยพี่น้อง แอดไปยามใดแต่ว่าแอดทำบ่ได้ถือกล่องไว้ยามนั้นแอดไปซื้อของก็คือไปซื้อของอยู่ตลาดสำเภา แล้วก็ ไปพ้อคุณยายพี่น้อง <coughs> ไปพ้อคุณยายงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกแอดจะได้ว่าหกศูนย์หกได้แอดข่อยฝันว่าแนวนี้ล่ะแล้วก็แอดเองก็บ่ได้ใส่ใจนะพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาได้ยินเต็มสองหูเลยพี่น้องหกศูนย์หกแล้วอะ วันนี้ไปใส่ดอกครับเก้าศูนย์หกเด้อแล้วอะ งวดที่ผ่านมานะ วันนี้ ดังคักดังแน่หลายพี่น้อง เอฟ ซี อดใจบ่อยู่ ก็เลยมื้อนี้มานำหาซั่นเด้พี่น้อง เอฟ ซี มาตามรูปแบบแนวทางคุณยายได้ยินว่าคุณยายฝันแล้วมื้อนี้ตื่นแต่เช้านี่จะหน่อย มาตามหาคุณยาย ขายไก่ครับพี่น้อง เป็นขายไก่อยู่ในตลาดสำเภาพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่า แนวทางของเพิ่นเป็นเลขฝันเลยพี่น้องแต่ว่าคนเป็นคนฝันคิ้วคิ้ว งวดที่ผ่านมาบางหันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแล้วฝันเห็นบ้าน บ้านหลังหนึ่ง ในหมู่บ้านนั่นแหละ ละบ้านเลขที่บ้านเลขที่นั่นอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หกนะพี่น้อง แต่ว่าบัดนี้เราฝันก่อนหน้านั้นนี่เราก็เลยเอาหกศูนย์หกเราอะบอกหกศูนย์หกเก้าศูนย์หกเด้อเราอะ แต่เองก็บ่ได้ใส่ใจเพิ่นเพราะว่ามันอยู่ในตลาดเนาะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นเพราะว่า มันเสียงมันจะแทรกซ้อนหลายนะพี่น้อง ถ้าแม่นเฮาสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ในตลาดเลยก็ได้มื้อนี้ก็เลย ถือโอกาสมาบ้านพี่น้อง ถือโอกาสมาบ้านคุณยายมานำหาคุณยายนำได้ยินว่าฝันแล้ว หลายงวดแล้วเด้พี่น้องเขาติดต่อกันมานี่หลายงวดแล้วตอน โอ้กินเต็มมานี่ก็หลายงวดแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นได้บ่งวดบ่หลายดอกพี่น้องได้งวดละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไปซั่นล่ะ ได้งวดละสองหมื่นสามหมื่นแต่ว่าเพิ่นก็ บ่ได้หลายจังซี่นะ วันนี้มาลุ้นแนวทางของคุณยายกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่ารูปแบบแนวทางจะว่าสิเด้อพี่น้อง เพิ่น เพิ่นอยากอายเพราะว่าเพิ่นบ่มีแขวเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบ่อยากให้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นใดเพิ่นว่า เอาแต่เสียงข่อยไปได้บ่แล้วเอาแต่ข่อยไปนี่ไปได้บ่แล้วว่าก็เลยว่าบ่เป็นหยังแม่แล้วแม่บ่อยากออกหน้าออกตาก็บ่เป็นหยังก็เลยว่าสินะก็เลยไปบอกไปบอกไปจ่ายกับคุณยายขายไก่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเพิ่นสิว่าแนวใดลักษณะแนวใดครับ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานนั่นเลยพี่น้องมื้อนี้มานำฮอดบ้านครับ ตามหาคุณยายขายไก่ครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
เอาอย่าให้เห็นหน้าเด้อ
เออบ่เห็นหน้าดอกใหญ่
ให้เห็นหน้า
เออ
อยากอาย
กำลังคั่วไก่พี่น้อง
อยากอายเนาะ
กำลังคั่วไก่
อืม
ไปขายยังไม่แรงหมดเลย
ขายมื้อแลง
โอ้
ขายไก่โสดไก่บ้านเฮา
เออ เมื่อนี้ลูกไปซื้อไก่ในตลาดน้ำเพลินพี่น้อง บอกทักบอกแน่พ่อลูก เก้าศูนย์หกหกศูนย์หก
จ้ะ
เขาเต็มเต็ม
โอเค
เขาไม่มีหลายงวดเลยไหมเนาะ
ว่าบ้าน สิบเอ็ดสิบสองวันแล้วล่ะ
ป๊าด จนดังบนตลาด
เนียน
<laughs> จนเขาซาจริงๆเขาก็สิมาหาข่อยแล้ว
เออ
โอ้
ออกตลาดแล้วงวดนี้ก็ได้แล้วล่ะทางได้เป็นโตได้บัดนี้น่ะ
เออ
เขาบอกว่าสิบเอ็ด
เขาบอก
เขาบอกว่าสิบเอ็ด กับ อันที่หนึ่งที่สองนี่บ่บอกเป็นโตแต่ว่าหังเอาบ้านเลขที่ เพราะว่ามีคนเอางัวขึ้นมา
เออ
มาตารางเฮียนนะที่เขามาปักตู
เออ
เห็นห้อยมัน เห็นห้อยงัวทอถ้วยไปไกลนะ
เออ
ก็เลยห้องกันว้ายแม่นมันผู้ใดงัวขึ้นมาถึงนี่จ้ะนี่จะขี้หินลูกลังเต็มตารางเฮียนอยู่
เออ
บ่บ่เป็นกระเบี้ยงเด้
ครับ
เห็นหินลูกลัง
เป็นที่ลูกลั่ง
แม่น
อืม
หินลูกลังกองกุโจกิเจอยู่
อืม
งวดวางแปดสองมันก็เป็นหินลูกลังกองเต็มหน้าเราเต็มเฮียนนี่ไง
อืม
พระมาบิณฑบาตงวดก่อนน่ะ
ครับ
พระมาบิณฑบาตก็เลยแล่นไปใจพระอาจารย์แล่นเพิ่น เปิดฝาบาตรใจรถว่าพระสามองค์หรือว่าแม่น องค์กลางหรือบ่มีบ่มีสององค์
อืม
มีองค์ขอบกับองค์ที่แรก
สองแปด
นั่นล่ะมันเป็นเป็นสองแปดเราบอกเพิ่นว่าเพิ่นมาว่ามีพระสามองค์
อืม
มันบ่แม่นสามองค์พระอาจารย์บอกน่ะมันมีสององค์ แล้วว่าพระสามองค์แต่บ่แม่นก็เลยพระแปดสอง แปดสามอย่าซื้อเด้อผู้ใดบ่อยากซื้อก็อย่าซื้อก็เลยบอกเพิ่นว่าจั่งซี้หั้นนะ
บอกว่าตลาดพี่น้อง
แม่น
บันนี้ว่ามันหันไปไปฝันเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่งดิ
บ้านหลังหนึ่งบ้านเมลำที่เพิ่นตายแล้วน่ะ
อืม ครับ
ที่เพิ่นตายแล้วบ่ ฝันบ้าน แก้เข้าไปแก้เขาเปียกไปเพิ่น
ครับ
ผู้เจ้าของบ้านก็ตายแล้วล่ะ
อืมแต่ว่าผู้ใดฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้มากออกเนาะแม่เนาะ
ออก
อ๋อดีดีบ้านหลังนี้
ผู้ใดฝันเกี่ยวบ่เกี่ยวกับจางแตะวายายได้ฝัน
อ๋อ
ได้น้ำล้อหลายงวดแล้วดิ
บ้านหลังนี้ติ
แม่นแต่เราตายทีแรกก็ก็ได้มันห่อข้าวต้มน่ะ
อ๋อ ครับ จนได้จ้างหมอลำ
ได้จ้างหมอลำลูกชายเพิ่นก็จ้างหมอลำเนาะเพิ่นก็ได้เนาะ
ครับงวดมือเพิ่นเสียน่ะแม่เนาะ
แม่น
จนจ้างหมอลำไงมาลงพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
เพิ่นถือหลายๆบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หกว่ะ
อืม
โอ้
หนึ่งศูนย์หกเนาะ
ครับ วันนี้วันนี้ไปจะไหนกับแม่บอกใหม่เด้อ
งวดนี้น่ะฝันว่าเขาบอกว่าเขาไปเอามา รุ่น โคนบักพริกบวกโคนบักพริกเขาไปเอามาได้หนึ่งหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่าได้หนึ่งหนึ่ง
อืม
นั่นแหละได้เท่านั้นแหละ แล้วบัดนี้ซื้อแล้วล่ะเรียกน่ะแล้วมานอนฝัน
ครับ
ฝันดีอยู่ ฝันว่าได้คิวได้กินอยู่ฝันว่ารักกินของเพิ่น
ครับ
รักกินมันเพียกไม่ไง ไปดำนาจอยเพิ่นน่ะเพิ่นให้ไปดำนาจอยไปไปรักกินเพียก ไม่กินแม่โลกกูรักเอารสจัดไม่กี่ทีเลยไม่กูกินจ้ะ
อืม เออ
ก็เลยวางที่ละ
ในฝันน่ะ
ในฝันน่ะ รักกินเพียกไม่ไงก่อนเนาะ
ครับ
ชื่อเรียกว่าได้ไง
บ้านเลขที่แม่แม่
บอบ่ได้กินอยู่บ้านกินอยู่นะ
โอ้กินอยู่หน้า
รักกินอยู่นะ
โอ
บ้านเล้ขที่มีไงน่ะหนึ่งสองสอง
ครับ
ถ้าว่าไม่ได้กินอยู่บ้าน
ครับ
เมื่อหลับอยู่บ้านนี่หลับอยู่นะ
อืม อยากกินจะเปลือกเป็น
เออรักกินเพียกบ่กินหลายดอกแต่กินสองหัวหนึ่งจ้ะ
หนึ่งหนึ่ง
รัก หนึ่งหนึ่งรักกินสองรักรักกินหนึ่งอันรักอันกินสองหัว
ครับ
เพียกน่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เมื่อคืนวานนี้น่ะมาฝัน
ครับ
อีกฝันเห็นพ่อใหญ่โตที่บ้าน
อืม
ไปอยู่น้ำเมียพ่ออยู่น้ำยายถือพอพาก็ไปปลูกแจ้งอยู่ฝ่ายไงบ่
ครับ
ไฟน่ะเลี้ยวบ้าแจ้งน่ะตายเบิดเลี้ยงเออเอออยู่มันมันลายแล้วจ้ะ เมื่อวานน่ะบัดนี้
อืม ครับ
อันไม่ไงถือโดด เลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานผู้หนึ่งหลานน้อยๆผู้หนึ่ง
ครับ
หลานน้อยๆผู้หนึ่งน่ะอยู่น้ำยายถือ มันนี่หลุดพอจะตกที่บ้านเราหลุด ดังไฟคุ้มได้อยู่เอาไม้ให้ยาย
อืม
ให้ยายร้องเพลงจัดโอ้ยจัดจับที่ร้องเพลงอย่างน้อยทีนะจัด
อืม
เมียมึงอาจจะเป็นวันนะ
เออ เสียงเลขหนึ่งหนึ่งนี่
แม่นบ่มันเจียงเด้บ่เจียงจักเจียงเลขนี้จะซื้อแล้ว เอาใส่กระเป๋าไว้หัวบน
ตัวเดียวขอรอ
อัน ตัวเดียวก็รอดแล้วเขาบอกว่าตัวเดียวก็รอดแล้วบัดนี้ จับเอาไม้เขานอนร้องเพลงก็ร้องบัดแทงให้ดีเด้ถ้าเป็นลูกหลานได้ยินค่ะเขาก็สิตกด้วย
ครับ
ลูกหลานอยู่บ่สิแม่นเขานอนบ่หูเมีย
อืม
เขาบอกว่ากูจะร้องแม่นเพลงมันอะไรชายแดนนี่ล่ะจะ
อืม
ร้องได้สองหลักละ รวดหูเมีย
โอ้
มันสิแกล้งแล้ว
โอ
มันหูเมีย
้
ฝันแต่ก่อนสิแกล้งแล้วไม่ได้ฝันนั้นอันนั้นหรอกหัวตอนเว้นหรอก
ครับ ผมสุดท้ายมาตามอีกทีหนึ่งพี่น้องครับเป็นฝันเพิ่มเนาะ
อืม
วันนี้เอาไปตองวัดสักวันครับพี่น้องเอฟซีรูปแบบแนวทางของคุณยายครับพี่น้อง ดังขับตลาดแล้วเขาก็จะมาถ่ายเราแล้วอะ อ่ะ เอฟซีทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางคุณยายขายไก่ครับพี่น้อง เอฟซีทุกท่านเนาะรูปแบบคุณยายคุณยายขายไก่ ให้ไว้เป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูปแบบแนวทางสองตัวสามชุดครับพี่น้อง เอฟ ซี สิเป็นหนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งและสี่สองครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาง่ายๆงวดบางหันกินเต็มครับพี่น้อง เอฟ ซี บัดตลาดถือกันบัดสำเภาตลาดสำเภาครับพี่น้อง เอฟ ซี กับฝันแม่นครับพี่น้องฝันแม่นกับเข้าสถิติกับเข้ามาสิบสองงวดแล้ว แต่ว่ากับ บ่มีโอกาสสิได้ออกช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี เนื่องจาก เพิ่นอยากอายบอกง่ายๆซะเถอะครับพี่น้องเพิ่นบ่ เพิ่นให้อยู่ในแนวทางพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าถ้าเพิ่นบ่เว้าแอดเองก็บ่กล้าเอาแนวทางของเพิ่นมาลงรูปแบบแนวทางงวดนี้หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่สองฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องเอฟเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีงามครับพี่น้องครับ